สุดเร็ว มาเลย ว้าว
โมนาชาแนล
มากเลย โอ้โห สวนเล่นข้างในสวนสนุกข้างในก็มีเครื่องเล่นมากมายเลยนะคะ งั้นไม่รอช้าค่ะ ไปลุยกันเลย การนะคะ ป้องกันความปลอดภัยนะคะ ในช่วงโควิด สิบเก้า นะคะ ก็จะมีการวัดอุณหภูมินะคะ แล้วก็มีการรับเจลแอลกอฮอล์นะคะ ให้เด็กๆก่อนที่จะเข้าไปเล่นสวนสนุกกันนะคะ อ่า วัดอุณหภูมิก่อนนะคะ รับรองปลอดภัยแน่นอนค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งนะคะ โอ้โห เด็กๆ แลดูแบบสนุกสนานกันมากเลยนะคะ ในโซนนี้ เล่นอะไรกันคะเนี่ย ฝึกทรงตัวใช่ไหม ฝึกทรงตัวกันใช่ไหมคะ เอ้ย ระวังนะคะ อ้าว
อ้าวตกไปแล้วหนึ่งคน
โมนาล่วงไปแล้ว อ้าว พี่มิลินไหวไหม ทรงตัวดีๆนะ ทรงตัวดีๆนะ ได้ไหม ผ่านแล้วเหรอครับ อ้าว เย้
ทีนี้ผ่านครับพี่บัวผ่าน
อ้า ว เก่งมาก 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 อ้าว กระโดดดีกว่า กระโดดดีกว่า นาวาบอกกระโดดดีกว่าครับ
เออ จักรยานปั่นจักรยานเดินได้
โอ้ทำอะไรคะ โมนาทำอะไรคะ โอ้โห รถไถ ไถมือค่ะ ไถมือ <laughs> โอ้โห โอ้โห พี่มิลินสนุกมาก พี่มิลินสนุกมากเลย เอาหมุนลูก โอ้โห
มีคนทำเงินหล่น เอายังไงดี
อ้าว
ทำพี่บัวเก็บไว้
อ้าว นาวาเล่นอะไรครับ
โมนาตกปลาโมนาตกปลา
เอามาดูซิ ไปดูซิ
ปลาอ่าได้แล้วหนึ่งตัว
โอ้โห
เราเร็วๆไหมเร็วไหม เร็วไหม
ตอนนี้เด็กๆสนุกสนานกันใหญ่เลยนะคะ โอ้ดูซิทำอะไรคะลูก โมนาทำอะไรคะ ตกปลาเหรอคะ โอ้ได้กี่ตัวแล้ววะ สองตัวแล้ว
ยืนทรงตัวแข่งกันเร็ว
เก่งมากเลย
มานามานายืนทรงตัว
อ่าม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 า
เสร็จแล้วใครจะยืนทรงตัวแข่งกัน
เรามีเครื่องเล่นมาเพิ่มแล้วนะคะ อ้าวพี่บัวอ้าว โอ้โหมาเปลี่ยนโซนกระโดดแล้วค่ะ อ้าวอุ๊บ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 แรงไม่หมดครับ แรงไม่หมดค่ะ มา อ้าวพี่มิก็อยากเล่นโอ้โหพี่มิกระโดดสูงมาก ฮูฮู นี่มันจิงโจ้นี่นะ <laughs>
ไปด่านต่อไปนี่คือด่านอะไร
ไปไปไปลุยลุย ไป go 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 โอ้โหโอ้โหมุดครับมุดครับ มุดรอช่างกล้องด้วยครับโอ้โห ไปยังไงครับเนี่ย
กล้องไปไม่ได้ครับ
ไปยังไงครับเนี่ย โอ้โห อ้าวอันนี้มันโซนอะไรเนี่ย อ้าวเด็กๆดูแบบว่า โอ้โหแข่งขันกันใหญ่ โอ้เอาสิเอาสิ โอ้ อ่า จะทำอะไรกันคะเนี่ยจะทำอะไรกันคะแข่งรถเหรอ อ้าว ไปโก้ไปเลย เอาไปพี่บัวลุย เอาไป อ้าวไปเลยนาวาไปเลยครับ อ้าวโมนาก็มา โมนาไหวไหมลูก เอาไปแล้วเอ้าเฮ้ยเฮ้ยลุย โอ้ยพี่มิลินก็มา เอ้ย โหดูแล้วดูแล้วนาวาสนุกมากเลยนะครับนาวาสนุกมากครับออกซิ่งเลยครับซิ่งเลยครับ
โอ้ชนเหมือนกันชนเหมือนกันครับโอ้โห นาวาชนกับพี่บัวครับ
แลดูชุลมุนนะครับตอนนี้แลดูชุลมุนครับ
ไปด่านต่อไปดีกว่าแข่งรถเสร็จไปด่านต่อไปดีกว่าไปเร็ว let's go ไม่ต้องวิ่งครับรอเพื่อน
มาพี่วัวลงมาเลย โว้ยโหหน้าปกคว่ำครับ อ้าวนาวาครับ โอ้ แรงไม่แพ้กันกิ้งกันเลยทีเดียวกิ้งกันเลยทีเดียว
ไปด่านต่อไป
ป๊าป๊าเป็นยังไงบ้าง
สนุกมากเลยครับ เฮ้ยหมูวิ่งกันไปใจ มาดูสิไป พี่บัวลงมาเอามือกอดอก อู้ โอ้สนุกไหมไม่เป็นไรเลย หาพี่มีพี่มีมา พี่มีไม่กล้า
น่ากลัวจริงๆ
ไปไปนั้นไปอันอื่นต่อเร็ว
ไปกันหน่อยทุกคน
มากลับมาตรงนี้ตรงนี้
กลับมาเข้าหา
เร็วสนามฟุตบอลเร็ว โอ้ เอาแข่งกับแข่งกับพี่บัวหน่อยเร็ว อ่ายิงเออไปเลย ยิงให้เข้าโอ้นี่สนามฟุตบอลมีชุดบาสด้วย ไม่มีเข้าไม่เข้าอีกแล้ว แอดแอด อ่ะพี่บัวโชว์หน่อยยิงเข้าไหม ไม่เข้าพี่วา ไม่เข้าไม่มีใคร ชูดบาสเข้า โอ้ไม่เข้าอีกแล้วครับ พี่บัวเป็นโก ไปเลยนะว่าลูกยิงสายฟ้าโอ้ไม่เข้าพี่บัวเป็น พี่บัวเป็น โกที่เก่งมาก ไม่เข้าอีกแล้วโอ้ นาวาไม่ไหวแล้วไม่เข้าอีกแล้วไม่เข้าอีกแล้วเข้าไม่ลดหนึ่งศูนย์ ไป มาชุดบาสเร็ว โอ้ พี่บัวโยนเข้าไหมไม่เข้านาวาโยนไหมไม่เข้าไม่มีใครโยนเข้าเลย ไป โอเคเก่งมากไปด่านต่อไปกันดีกว่าเตะอะไรเอาโหเฮียติดใจครับเฮียเฮียวาติดใจสนามฟุตบอล โอ้โห อ้าว โอเคไปโอ้ไปด่านต่อไปดีกว่าไปเดี๋ยวค่อยมาเตะต่อนะ เฮ้ยลูกบอลยักษ์โอ้ โหใหญ่เลยใหญ่มากเลย โอ้เอาออกไปได้ไหมเนี่ยเอาลูกบอลออกไปได้ไหม โอ้ยไปไหนกันเนี่ยหายไปไหนกัน ตามไปตามไปตามไป อ่าขึ้นมารถไป ลากขึ้นไปโมลากขึ้นไป ไปเลย หนูต้องลากด้วยตนเองนะ ไปโมลากไปเลยลากโมลากไปเลย ลากไปเลย โอ้ลากเองด้วยนะ แข็งแรงโชว์ความแข็งแรงหน่อย หุยหุยเล่หุยหุยเล่หุย เอาป๋าต้องเตรียมรถมาด้วยลูก อ่าไม่เตรียมก็ไม่ต้องใช้รถนะไม่ต้องใช้รถเป็นเป็นรถหรือเป็นเรือกันแน่ เหมือนเป็นสเก็ตนะ อ่าตั้งตั้งกันตรงนี้นะคะหนูขึ้นมานั่งค่ะ นั่งอ่าเอามือจับไปนะ เอามือจับตรงนี้ไว้นี่อ่า เตรียมพร้อมนะคะ ไปเลยวู้ โอ้น่าสนุกจริงๆ ขอลองบ้างนะ อ่ามีเอาเอารถมาด้วย อ่าลากรถมาด้วยนะถ้าจะเล่นลากรถมาด้วย โอ้ โอ้ มาเลยมาเลย มาเลยพี่มีพี่บัวมาเลย พี่มีพี่บัวจะกล้าหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะใส่ลงมาพี่บัวใส่ให้พี่มีหน่อย
ด้วย
โอ้ โอ้
สนุกอ่ะ
มาเลยพี่บัวมาเลย
เอาอีกได้ไหม
เอาอีกติดใจครับน้องมิลินติดใจน้องมิลินติดใจอยากได้อีกรอบจัดไป
ไปหนึ่ง
ได้ไหมหนูได้ไหม มาแล้วพี่บัวมาแล้วพี่บัวมาแล้ววู้เก็บก็ต้องรู้จักเก็บนะครับช่วยกันเก็บโอ้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ไปด่านต่อไปมีด่านอะไรนะพี่วาเจอด่านอะไรพี่วา อ้าวเดี๋ยวมาแข่งกันเตรียมเปิดแข่งอันนี้ก่อน stage one minute คือหนึ่งนาทีเตรียมพร้อมให้จับสีนะครับจับสี ไปแตะที่สีแตะที่สีไฟขึ้นที่ดวงไหนให้แตะนะครับ อ้าวแข่งกันแข่งกันช่วยกันจะได้กี่คะแนนนะ ตอนนี้ไปที่สามสิบสี่แล้วสามสิบหกแล้ว โอ้ ช่วยกันช่วยกันช่วยกันแตะช่วยกันแตะแสงไฟลูกจะได้เท่าไหร่เร็วเร็ว ช่วยกันช่วยกัน เฉพาะที่มีแสงนะถึงไหมเฉพาะที่มีแสง โอ้พี่บัวสูงอะชะลดโดดเออ ตึมตึมเดี๋ยวจะเวลาจะหมดแล้วเวลาจะหมดแล้ว เหลืออีกยี่สิบแปดวิ ตอนนี้ขึ้นร้อยยี่สิบแล้ว เอาช่วยแตะเร็ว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 เร่งเวลาหน่อยเวลาจะหมดแล้วนะ เอาเร็ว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 เวลาจะหมดแล้วไปไปช่วยกันช่วยกันช่วยกัน ตุ้ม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  อ่าตอนนี้เราร้อยร้อยสองร้อยคะแนนหมดเวลา พวกหนูได้สองร้อยคะแนน โอเคไป ไปกว่าจะขึ้นไปสไลเดอร์ที่สูงได้เราต้องผ่านนะลูกต้องใช้แรงปีนปีนขึ้นไปไปเลยลูกไปไปปีนขึ้นไป ไปครับหนูโมนาหนูโมนาไปไปด้วยความเร็ว ลุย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  โอ้เจอด่านกระจกอีกแล้วจะตกลงไหมเนี่ยโอ้ยมีลูกตุ้มด้วยโอ้ย โอ้ยอย่าทรงตัวให้ดีหนูโมนาทรงตัวให้ดี เดี๋ยวเร็วเร็วตามไปเร็วตามเร็วโมโมตามไปน้องโมตามไป อ่า ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่อันตรายลูกอ่าโมนาลงไปลูกไปลงไปห้ามซ้อนกันไม่ได้ อ่าเดี๋ยวลงไปเดี๋ยวแบบเดี๋ยวป๊าจะลงไปด้วย เตรียมพร้อม ไปเลย วู้ ไปเลยวู้เอามือกอดอกนะลูก เฮ้สนุกใช่ไหมล่ะ ไปเลย วู้ วู้ โอ้เด็กๆสนุกกันใหญ่เลย เอาหมาม้าจะลงมาด้วยไหมหมาม้าหมาม้ารู้สึกจะติดนะครับ โอ้โห ใจใช่ไหมครับพี่วาติดใจน้องนาวาติดใจครับ เอาลงมาเตรียมพร้อมแข่งกันไหมหรือจะแข่งกันไหม อ่าเดี๋ยวแข่งกันนะ โอ้ เอาแข่งกันสามคนก็ได้มาหนึ่งใครลงถึงก่อนชนะนะหนึ่งสองสามไปเลย วู้ โอ้
หนูกับเฮีย
เออไปด่านต่อไปบ้างดีกว่า เรามากระโดดตรงนี้ดีกว่าจำตรงเวมีที่จอทีวีไว้ด้วยนะไปเดี๋ยวไปเลย ไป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 เร็วเร็ว อ่าขึ้นไปขึ้นไปลูก
ลงมาเล่นไม่ได้หรอกลูก
อ่า
น้องตัวเล็กน้องตัวเล็ก
มานี่มันคืออะไรเนี่ยเกมกระโดดเหรอเรามากดที่ปุ่มนะ เอาเพลงอะไรดีเอาลองเป็นเพลงนี้ดูก่อนนะ อ่า เตรียมพร้อมเอากระโดดลูกกระโดดกระโดด กระโดดตามจอกระโดดอ่าระวังโดนน้องด้วยนะ ไปกระโดดเลย นี่เร็วเร็ว กระโดดเร็วกระโดด โอ้โหสนุกกันใหญ่เลยโอ้โห อันนี้เร็วๆกระโดดขึ้นไปให้ได้กระโดดขึ้นไปให้ได้ โอ้ช่วยกันช่วยกันช่วยกันเร็วช่วยกันกระโดดสูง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 ช่วยกัน ไปไปไป โอเค ไม่มีใครโดดไม่ได้เลยโว้ ไปเฮ้ยไป ไปเอา ไปแล้วว่าไป ไป เอาโดดตรงสูงโดดตรงสูง โอ้ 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 กระโดดให้สูงไปแตะเพดานให้ได้แตะเพดานให้ได้ จะหมดเวลาแล้วจะหมดเวลาแล้ว ให้หมดหมดเวลา โอเคผ่านแล้วผ่านแล้ว ได้ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับไปด่านต่อไปดีกว่า
อ้าวเด็กๆขอพักเหนื่อยก่อนนะคะ ภายในฮาร์เบอร์แลนด์ก็จะมีเป็นคาเฟ่นะคะ ค่ะ อ่า ให้เด็กๆได้พักนะคะ ดื่มน้ำกันนะคะ เล่นมากันเหนื่อยเลยเหงื่อ เหนื่อยไหมครับ เหงื่อออกเยอะมาก สนุกไหมครับ อ่าไหนว่าสนุกอ่า โมนาน้ำอะไรคะ อ่า พี่มิลินน้ำอะไรคะ
น้ำเปล่า
น้ำเปล่า อ๋อ นาวาอะไรครับ น้ำส้ม อ่า เดี๋ยวให้เด็กๆพักเหนื่อยก่อนนะคะ เป็นยังไงบ้างคะโมนา สนุกไหมคะ
สนุกค่ะแต่ตรงนั้นน่ากลัวมากเลยค่ะอันที่สูงนะคะหนูน่ากลัวกว่าอีก
อืม นาวาเป็นยังไงบ้างครับ สนุกไหมครับ เอาชอบโซนไหนมากที่สุดครับ ฟุตบอล <laughs> ใช่ไหม โอ้โอเค โอเค โอเค อ่า ต่อไปพี่บัว
เหนื่อยค่ะ
เป็นยังไงคะพี่บัว
เหนื่อยมาก
เหนื่อยมาก อ่า ชอบโซนไหนมากที่สุดคะ
ชอบโซนสไลเดอร์สีส้มมันนั้นนะคะ
อ๋อ ใช่ไหมคะ
ชอบชอบลงแข่งตรง
ใช่ไหม โซนจัมป์ สนุกไหมคะ วันนี้สนุกไหม อ่า
ไปหนูลากกันคนละอันนะเราจะมาเล่นห่วงยางห่วงยางสไลด์ลงมาไปพี่บัวไป มาน้องโมมาลูกน้องโมนาวาไปลูกลากไปขอโชว์พลังหน่อย เดี๋ยวแข่งกันนะ ไปโมนาไปเลย เอง ลากไปเลยโมลากไปค่ะหนูลากไปได้ไหวไหมคะ เอาดึงหลบมาอ่ะลากไปเลยลูกลากไปเลยจะมีเชือกอ่าแข็งแรงมากเลยตัวน้อยแต่แข็งแรง อ่า อ่าพี่มิลงมาก่อนแรกเลยพี่มิ ว้าว ชนไหมเนี่ยชนไหม ตุ้ม เจ็บไหมคะ โอ้โหสนุกไหมคะ อ่าสนุกนะคะ อ่าน้องโมเมก้าเหรอคะ ให้พี่มิช่วยไหมให้พี่มิช่วยดึงไหม พี่มิช่วยน้องหน่อยได้ไหมคะ อ่าพี่มิผมพี่มิแข็งแรงมากพี่มิอาสาช่วยเหลือน้องยกคนเดียวสองอันเลย อ่า ดูแล้วพี่มิพี่มิแข็งแรงขนาดไหนโอ้ยกสองอันยกไปให้น้องมีน้ำใจมากเลย มาเลยมาเลยพี่บัวมาเลย มาแล้วพี่บัวมา วู้ วู้สนุกไหมครับพี่บัว
สนุกมากเลย
น่ากลัวไหมลูกตรงนี้
ไม่ค่ะอันนี้อันนี้แบบมันช้า
อ่าโอเคเก่งมากเลยพี่บัวไปดูขึ้นไปดูน้องหน่อยช่วยน้องหน่อย ขึ้นได้ไหวไหม ฝากด้วยนะ พี่มีพี่บัวช่วยเลยช่วยพี่มี โมนาดันโมนาดันให้ดันพี่วาหน่อยดันพี่วาดัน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 ลงไปนาวาอานั่ง โมนาดันลูกดันดันดันอ่า อ่าลงมาเลยนาวาวู้ วู้ เป็นไงลูกเจ็บไหมครับ สนุกไหมครับ เอาต่ออีกไหมครับ ถ้าต่อก็ลากขึ้นไปเลย พี่บัวดันดันดันน้องหน่อย โมจับดีๆนะ วู้เฮ้ยหมุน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  โอ้ น่ากลัวไหมคะ เออเอาอีกไหมคะหรือพอแล้ว อ่าเดี๋ยวแข่งรถกันนะเดี๋ยวรอแข่งรถพร้อมกันนะ มารอบสุดท้ายเดี๋ยวแข่งรถกันลูก ไปเลย โอเค อ่าสนุกนะ อ่าพี่มิมา อู้ชนเลยโอ้ ตายนะวะ ลงไป เดี๋ยวป๊าป๊าจะลงมานะครับ ไป อู้ อู้ ว้า อ่าจะเตรียมแข่งรถกันนะครับผู้เล่นหมายเลขหนึ่งน้องอะไรคะ ผู้เล่นหมายเลขสองน้องอะไรคะ
บัวค่ะน้องบัว
ผู้เล่นหมายเลขสามน้องอะไรคะ
มิลินค่ะ
ผู้เล่นหมายเลขสี่น้องอะไรคะ
น้องนาวาค่ะ
อ่าเราจะแข่งกันผู้ชนะจะได้เงินรางวัลเงินสดสิบบาทนะครับ อ่าเตรียมพร้อม สาม สองหนึ่งศูนย์ไปเลยอ้าวครับเฮียแหกแหกโค้งเข้ามาเอามิลินโตกครับมิลินโตกเจ็บไหมลูกไปครับเอา เอาครับวิ่งกันมั่วเลยขับกันมั่วเลยครับ มั่วแล้วมั่วแล้วเอา ไปเลยโมไปเลยโมไปเลย ไปพี่นี้ไปพี่นี้ไป ขับผิดเลนเอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหม อ่าเดี๋ยวจะแข่งกันใหม่นะครับเมื่อกี้วิ่งกันมั่วผิดเลนกันเลยอาโมนาไปก่อนนะต่อให้น้องโมก่อนน้องโมออกตัวนำไปคนแรกครับไปได้เลยไปเร็ว เอาแล้วครับโอ้โห เอามีมีรถมีรถมาแข่งมาชนครับเอาเกิดรถติดรถติด ไปแล้วยังไงตึกจะตรงนี้ได้ไหมจะดูตรงนี้ได้ไหม โมไปเลยโมไปเลยโมไปเลย เอายังไงตึกจะตรงนี้ได้ไหมจะดูตรงนี้ได้ไหม โมไปเลยโมไปเลยโมไปเลย ไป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  ไปเลยไปเลยเอาน้องบัวน้องบัวแหกโค้ง เอาเอาชนเกิดการชนเกิดขึ้น อ่าตบมือให้โมนาโมนาชนะ เย้ นาวาเป็นที่สอง น้องมีดินเป็นที่สามพี่บัวยังไม่ไปไหนยังอยู่ที่เดิมชนยังขับไม่ได้ เย้ โอเค ปีนให้ได้นาวาสู้ให้ได้ อ่าให้ค่อยเหยียบทีละขั้นนั่นแหละถูกต้อง ไปนาวา ไปเร็วอ่าเออ นั่นแหละนาวาเก่งมากนาวาเก่งมาก ระวังลูกระวังโอ้ ไม่ผ่านเอสเอเก่งแล้วเก่งแล้ว โมโมเดี๋ยวเดี๋ยวชนลูก ไปเลยโม อ่าพี่วายังไม่ยอมแพ้พี่วา ขึ้นไปให้ได้น้องนาวาขึ้นไปพี่วา สู้สู้สู้ทำให้ได้นะแล้วโอ้ทำได้แล้ว อ่าขอบคุณพี่เขาด้วยพี่ขอบคุณพี่เขาด้วยนะ อ่านาวาลงมาเลย ไปเลยวู้ สนุกไหมลูก สนุกไหมคะ แล้วโมนายทำอะไรต่อคะเนี่ย เออไม่ไหวแล้วเหรอ
หนูตอนนั้นหนูก็ลงมาแต่ว่าไม่มีใครถ่ายหนูเลย
โอ้ ไป เราไปเล่นตอนใจชอบเลยอยากไปตรงไหนไปได้เลย ไม่รู้เลย เอาเร็วหน่อยเร่งหน่อยเร็ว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 ลูกบอลจะตกใส่หน้าใครเยอะที่สุดเร็ว มาเลย ว้าวอ้วอ้วเจ็บไหมลูกโดนลูกบอลเจ็บไหมครับ ว้าไม่มีใครเจ็บกันเลย หมดต้องกดปุ่มลูกต้องกดปุ่มกดปุ่มหรือยังคะ
คะ
กดปุ่มก่อนค่ะ กดที่ปุ่มนะจิ้มจิ้มจิ้มอ่า อ้าว ทั้งหมดมันชาร์จไฟอยู่หรือเปล่าไป ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เป็นไงเด็กๆสนุกกันไหมลูก
สีอะไรคะ
ฮะสีแดงค่ะ ถูกต้องไหมคะ ว้าวสนุกกันใหญ่เลย ดูดขึ้นไปไหมลูกดู หนูช่วยกันดึงมาให้เต็มเลยลูกแล้วมานอนพร้อมกันนะ อ่าแล้วเก็บภาพนะครับ นอนรอเลยเดี๋ยวใกล้เต็มเดี๋ยวเดี๋ยวป๊าป๊าคอยบอก อ่าหนูโมมานอนรอก่อนเลยหนูไม่ช่วยเพื่อนเลยนะ มานอนรอเลย โอ้ มาลูกหนูมานอนรอได้แล้วมานอนรอได้แล้วลูกมานอนรอต้องมีคนหนึ่งคนที่วิ่งใส่ อ้าวเร็วเร็วเร็วไปนอนรอเลยนอนรอเลยเดี๋ยวช่วยกันเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยใครจะโดนมาขึ้นไปนอนรอเลย ไปนอนเลยนอนรอเลยเดี๋ยวเดี๋ยวป๊าป๊าใส่ขึ้นได้เองไปเร็ว ไปนอนเลยมีพี่บัวพี่วานอนรอ ใส่ครับอีกเร็วเร่งเร็ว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 กำลังจะมาแล้วเร็วเร็วใกล้แล้วเอาอีกยังไม่ได้เอาอีก เร็วเร็วใกล้แล้วใกล้แล้ว ยังไม่พอ
พอแล้วค่ะ
เอาเร็วเร็ว
อยากลองด้วยอ่ะ
เอามานอนสิลูกมานอนอ้าว